สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระเหรียญมาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทับนะครับ แห่งวัดสลุดนะครับ สมุทรปราการ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกฉลองพระอุปัชฌาย์วัดสลุด พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ วัดสลุดนี่ก็จะอยู่สมุทรปราการนะครับ อยู่ติดถนนบางนาตราดประมาณกมเจ็ดกมแปดนะครับ เหรียญสวยดีครับ สวยเดิมดูง่ายราคาไม่แพง ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจะมีช่องทางการติดต่อท้ายคลิปหรือว่าดูตามคำอธิบายนะครับ ผมใส่ไว้หลายที่นะครับ ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้ครับ เนี่ยฮะช่องทางการติดต่อของเราก็เนี่ยครับ Line ไอ ดี Facebook Page นะครับ เบอร์โทร โทรคุยกันได้ ทางร้านเราก็รับเช่าพระเก่าใหม่ยอดนิยมของเก่าเหล้าเก่ากระเพาะปลาเก่า ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ